สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับอยู่กับ รายการรีวิวของออนไลน์ และวันนี้ผม ได้สั่งของมาจาก LAZADA มันคือ ไม้ถูพื้นชุดไม้ม็อบถูพื้นแล้วก็เป็น ผ้าไม้ม็อบเอาไว้สำหรับเปลี่ยนครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในจะมีอะไรบ้างและมันเป็นยังไง ขอเวลาแกะ ครับทุกคนตอนนี้ผม แกะเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้าง นี่ครับตัวนี้นะครับจะเป็นชุดของ ผ้าม็อบนะครับ สำหรับเปลี่ยน ผมสั่งแยกนะครับตัว เซตถูพื้นต่างหากส่วนตัว ผ้าม็อบนี่จะ สั่งมา5อัน5ผืนนะครับ1 2 3 4 5ครับมี5ผืน นี่ใหญ่แบบนี้เลยนะครับผม ทีนี้เรามาดู ตัว เซต ถังถูพื้นแล้วก็ไม้ ในตัวถังครับ จะมี อะไรของมัน และเป็นด้ามนะครับนี่เลย1 2 3แล้วก็เป็นตัว ผ้าม็อบที่แถมมาให้ อีก2วัสดุนะครับผม วัสดุ ตัวนี้ ถือว่าพอใช้ได้นะครับ ไม่หนามากแล้วก็ไม่บางนะครับผม โอเคส่วนเหล็กด้านในนะครับ ก็สมราคาครับผม ราคาเซ็ตตัว ถังถูถังแล้วก็ตัวไม้ถูนี่ ราคาอยู่ที่155 บาทครับผม โอเคมา เดี๋ยวเรามาประกอบ ถังกันเลยดีกว่า ครับตอนนี้เราก็ ประกอบตัวไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เป็นอย่างนี้ ทีนี้มาดูตัวถัง ตัวถังจะมีฝาครอบนะครับหนึ่งชิ้นเราก็ประกอบเข้าไปเลยนี่ฮะ นี่ ให้มันดังแก๊ปนะครับ โอเค ทดสอบ การใช้งาน ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยนะครับผม โอเค สำหรับ เพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจ เซ็ตไม้ถูตัวนี้นะครับราคา155 บาทตัวนี้ไม่รวมส่งนะครับ155 บาท สามารถสั่งได้ที่ LAZADA นะครับเดี๋ยวผมฝากลิงก์ไว้ให้ในโพสต์เลยนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับ